ตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในปัจจุบันเนี่ยอย่างตอนที่แล้วเราพูดถึงตลาดหลักทรัพย์ไปว่ามีการตลาดในการซื้อขายหุ้นนะครับในปัจจุบันเนี่ยเรามีสินทรัพย์ประเภทหนึ่งเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเหรียญต่างๆที่เป็น coin ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นในการระดมทุนในการทำอสังหาริมทรัพย์ทำหนังนะครับหรือแม้กระทั่งทำโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อเกิดเหรียญขึ้นมาเนี่ยก็มีการซื้อขายนะครับก็มีคนทำตลาดเขาเรียกว่า exchange ขึ้นมาในการซื้อขายนะครับต้องได้รับการยอมรับจากหน่วยงานราชการขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันตลาดทรัพย์เองเนี่ยก็มีอีกตลาดหนึ่งที่ว่า TDX ขึ้นมานะครับในการซื้อขายเหรียญด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์นะครับที่ถามคำแรกก็คือว่าเป็นตลาดที่มีการซื้อขายหุ้นนะครับส่วนตลาด Exchange หรือว่าก็มีขึ้นเพื่อซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็ละคนละประเภทกันแต่ทั้ง2ตลาดเนี่ยถูกกำกับโดยหน่วยงานรัฐนะครับให้เกิดความไว้วางใจในการที่จะดูว่ามีข้อมูลในการซื้อขายแล้วก็ป้องกันนะครับในการที่ประชาชนจะถูกหลอกลวงนะครับในการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ประกอบธุรกิจนะครับไม่ว่าหลักทรัพย์นะครับหรือคนที่ครับเอาเหรียญขึ้นมานะครับในการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆเหล่านี้ต้องมีการขออนุญาตนะครับทำรายงานทางการเงินมีระบบงานที่ดีมีฐานะการเงินที่ดีเนี่ยเพื่อให้คนที่ลงทุนเนี่ยเกิดความไว้วางใจและป้องกันความเสียหายได้ครับ